เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเนาะ จะพูดเกี่ยวกับเรื่องธรรมะ เรื่องกรรมฐาน เพราะเป็นข้อคิดจะหน่อย คือถ้าพูดตามความจริงแล้ว ศาสนาพุทธของเราเนี่ย เป็นศาสนาแห่งปัญญา เป็นศาสนาสอนให้คนเข้าใจในเหตุในผล เข้าใจในรูปร่างกายสังขารอันกว้างศอกยาววาหนาคืบ ให้รู้ให้เห็นว่ามันเป็นของบ่เที่ยง เป็นของทุกข์ทนได้ยาก เป็นของไม่มีตัวมีตน เมื่อเฮามองดูตัวเฮา เห็นตัวเฮาผู้เดียว เข้าใจตัวเฮาผู้เดียว เฮาก็จะเข้าใจคนอื่น เห็นคนอื่นว่าเป็นเหมือนกับเฮา แต่ก่อนผมอาตมาเนี่ย ยังได้ยินเพิ่นเป็นเอื้อยเป็นอ้าย คันเวลาเพิ่นเฒ่าเพิ่นแก่แล้ว เพิ่นจะบอกว่า พุ้นตีนกาขึ้นละหน้ามึง เพิ่นสิเว้ามา บัดนี้เมื่อเฮามีอายุหลายขึ้น เฮาค่อยฮู้จักได้ว่าตีนกาคือหยังแม่ออก ครูบาอาจารย์ บัดนี้เฮามาเบิ่งสภาพเบิ่งตัวเฮาเนี่ย มันบ่แม่นมีแต่ตีนกาเลย มันเป็นตีนแฮ้ง ตีนเป็ด ตีนไก่ ตีนงัว ตีนควาย ขออภัย ตีนพญามัจจุราชย่างผ่านไปมื้อหนึ่งนี่ กำลังย่างเหมือนกับสมัยก่อนเฮาไปเฝ้าตะกร้า โอ้ ฮอยควายน้อยมันแล่นผ่ากล้าตัวมื้อวานนี่ ย่ำกล้าตัวนี้นะ เฮาเห็นเนี่ย บัดนี้เฮามาเบิ่งตัวเฮาคือกันเด้ สภาพร่างกายทรุดโทรม เพราะฉะนั้นเมื่อเฮามองดูแล้ว เฮาก็จะเกิดความรู้ เกิดธรรมะ เข้าใจถึงความเป็นจริงของร่างกาย เนี่ย ยิ่งเวลาเฮาไปศึกษาประวัติของโบราณอาจารย์เพิ่น หลวงพ่อนี่เกิดตั้งปี พ.ศ. 2400 เท่านั้นเท่านี้ เหมือนกับที่เขาสร้างอนุสาวรีย์ไว้ อนุสาวรีย์พญาสุนทรธรรมธาดา เกิดปี 2375 มาตายสิ้นชีพตักไสเอาเมื่อปี 2497 สรุปแล้วอายุเพิ่นได้ 122 ปี บ่น้อยเด้ คันเฮาศึกษาเบิ่งแล้วก็ โอ้ คนเฮานี่จะอายุยืนยาวปานใดก็มีมื้อล้มหายตายจาก บ่มีผู้ใดจะยืนยงคงอยู่ไปตลอด จะอายุยืนอยู่ยาวโดนปานใดก็มีมื้อดับ มื้อแตก มื้อสลาย เพราะฉะนั้นสังขารร่างกายของเฮานี่คือกัน มันจะต้องมีมื้อเป็น มื้อแตก มื้อดับของมัน มันเป็นธรรมดา มันต้องเป็นแบบนี้ เมื่อเฮาพิจารณาแบบนี้แล้ว เฮาก็จะเข้าใจในธรรมะ เบิ่งเจ้าของ ดูตัวเอง บ่ต้องไปดูคนอื่น ก็ยังว่าเนาะ ตามันก็ลากไปจั่งหนึ่ง หูมันก็ลากไปจั่งหนึ่ง จมูกมันก็ดึงไปแบบหนึ่ง มันดึงไปดึงไป แทบที่จะบ่ได้มีโอกาสเข้ามาดูตัวเองเลย มามองดูตนเอง เพราะมันพะวงเกี่ยวกับตา พะวงเกี่ยวกับหู เกี่ยวกับจมูก ลิ้น กาย ใจต่างๆ มันดึงไป ดังนั้นเราต้องพยายามสร้างสติ ต้องพยายามมีสติ สติคือความระลึกได้ พยายามดึงมาอยู่กับตัวเองอยู่บ่อยๆ มันก็จะบ่มีความโกรธเกิดขึ้นเพราะตา ความโลภเกิดขึ้นเพราะตา ความหลงเกิดขึ้นเพราะตา ตาเห็นอันนั้นโกรธ ตาเห็นอันนั้นโลภ ตาเห็นอันนั้นหลง หูได้ยินอันนั้นโกรธ หูได้ยินอันนี้โลภ หลง จมูก ลิ้น พร้อมกันนั้นก็จะเข้าใจว่าเมื่อมันมีความโกรธ ความโลภ ความหลงไปแล้ว มันก็บ่เที่ยงแท้แน่นอน เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าพระองค์ตรัสกับชายหนุ่มชื่อว่าโมคคลาช ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของพราหมณ์พาวลีเนี่ย ไปถามปัญหากับพระพุทธเจ้า ถามพระพุทธเจ้าว่า ข้าพเจ้าเนี่ยจะทำยังไง จะวางตัววางจิตวางใจแบบไหน พญามัจจุราชคือความตายเนี่ยจึงจะไม่แลเห็น พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่า สุญญโตโลกังอเวกขัสสุ โมคคลาชะสัทธาสโต เป็นต้นเนี่ย ก็แปลว่าดูก่อนโมคคลาช เธอจงมีสติทุกเมื่อ มองโลก พิจารณาโลก โดยความเป็นของว่าง โดยความเป็นของว่างของศูนย์เนี่ย แล้วก็ถอนอัตตานุทิฏฐิ คือความเห็นว่าเป็นตัวเป็นตนออกเสีย พญามัจจุราชย่อมไม่แลเห็นบุคคลผู้มีปกติแบบนี้ พิจารณาโลกแบบนี้ ก็หมายถึงว่าแม่นเฮาครูบาอาจารย์ญาติโยมทั้งหลายก็สามารถเอาไปพิจารณาได้ ใช้ได้ ก็คือว่าเฮาพยายามนั่ง พยายามนอน พยายามยืน พยายามเดินอยู่ไสก็ตาม ให้พยายามอย่าไปสำคัญมั่นหมายว่าเป็นตัวเป็นตน เป็นเราเป็นเขา เป็นสัตว์เป็นบุคคล คือพยายามดู พยายามมีสติ มองโลกคือร่างกายตัวตน ร่างกายนี่ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตน ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่เรา ไม่ใช่เขา มันแตก มันดับ มันแก่ มันเจ็บ มันตาย มันเป็นของมันเอง บ่มีผู้ใดให้มันเป็นเนี่ย มันอยากแก่ มันแก่ของมันเอง เหมือนกับเฮาญาติโยม ครูบาอาจารย์ เฮาสามารถไปทัดทานหรือไปอันใด กระแสแห่งความแก่เนี่ย บ่ให้มาหาเฮา ทำได้ไหม ทำบ่ได้ มันเป็นของมันเอง มันเกิด มันเปลี่ยนแปลงของมันเอง มันบ่มีผู้ใดเอามาเติม มาเพิ่ม มาเติม มาบังคับ มายัดเยียดให้เฮา มันเป็นของมัน คือธรรมดาของมัน ร่างกายอันเนี้ย มันมีความแก่ มันก็เป็นของมันเอง มีความเจ็บ ความเจ็บมันก็เป็นของมันเอง เมื่อมันมีอันนี้มันก็เป็นอันนี้เกิดขึ้น สิ่งนี้เกิดขึ้น มันเป็นของมันเอง มันเจ็บ เป็นโรคปวดหัวตัวร้อนเป็นโรค ความดันสูงความดันต่ำ เป็นโรคอะไรสารพัดอย่างเนี่ยมันเป็นของมันเอง เฮาบ่ได้บังคับเฮาบ่ได้อยากให้มันเป็นเด้ มันเป็นของมันเอง มันเกิดของมันเอง เฮาก็จะเข้าใจว่าอ๋อมันเป็นของมันเอง บ่มีผู้ใดอยากให้เป็นมันเป็นของมัน มันบังคับบ่ได้ บังคับว่าอย่าแก่ บังคับว่าอย่าเจ็บ อย่าป่วย บังคับบ่ได้ นะแล้วก็ มันไม่มีตัวมีตน ไม่มีตัวมีตนตรงไหนที่จะไปบังคับ ว่าอันนี้เป็นตาเป็นหูเป็นจมูก เป็นผมขนเล็บฟันหนัง ที่จะไปบังคับ มันบ่มี มันเป็นของมันเอง แต่ว่าเราไปยึดถือว่าเป็นตัวเราเป็นของเรา เมื่อมันเปลี่ยนแปลง เขาก็เลยเป็นทุกข์ว่าผมของเราเปลี่ยนไป ตาของเราเปลี่ยนไปหูของเราเปลี่ยนไป ร่างกายของเราเปลี่ยนไป เขาก็เลยไปทุกข์กับมัน เพราะบ่ฮู้จักความเป็นธรรมดา ของสิ่งเหล่านั้น คันเฮาฮู้จักความเป็นธรรมดาของมันแล้ว เฮาก็จะปล่อยได้วางได้ ดูมันว่ามันเป็นแบบนี้สัพเพสัตตามะลันติจะมะลิงสุจะมะริสเล ตะเถวะหังมะริสามิ นัตถิเมเอถะสังสโย สัพเพสัตตามะลันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงตายในอดีต ตายแล้ว ก็ดีก็มี มะลิงสุจะ คือปัจจุบันเนี่ย ก็ตายก็มี แล้ว มริสเล ก็คือ อนาคตต่อไปในภายภาคหน้าก็จะตายก็จะเป็นเหมือนกัน แต่เทวหังมริสามิ นัตถิเมเอถะสังสโยคือความสงสัยในเรื่องความเหล่านี้ ไม่มีแก่เรา คือเฮาบ่ต้องไปสงสัยเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอน ให้โอวาทแก่ โมคคลาชมานพเนี่ยว่า เธอจงมีสติทุกเมื่อ แล้วก็ พิจารณาโลก โดยความเป็นของศูนย์ ของว่าง แล้วก็ถอนอัตตานุทิฏฐิคือความเห็นว่าเป็นตัวตนเนี่ยออกเสียได้ เมื่อนั้นแหละ พญามัจจุราชก็จะไม่แลเห็นผู้มี ปกติพิจารณาแบบนี้ ก็คือ เฮาจะบ่มีว่าสัตว์ ตัวตนเราเขาตาย คือมันจะไม่มีใครตาย ไม่มีใครแก่ ใครเจ็บ ใครตาย มันจะมีแต่เพียงรูปแตกนามดับ หรือมันจะมีแต่เพียงร่างกายเนี่ย มันแตก มันดับของมัน มันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของมัน มันบ่มี ผู้ใดไปบังคับได้ ฝืนได้ นะ เฮาก็จะ ปล่อยวาง เฮาก็จะเข้าใจ เข้าใจว่า โอ้ เรานี่ต้องเป็นเหมือนกัน ในอดีต ก็มีคนเป็นแบบนี้ ปัจจุบัน ก็มีแบบนี้ อนาคตก็จะต้องมีแบบนี้ เฮาก็จะบ่ไปทุกข์ไปร้อน เฮาก็จะอยู่กับมันแบบมีสติปัญญา เรื่องมันจะเจ็บจะป่วยจะล้มหมอนนอนเสื่อจะติดเตียง อันนั้นมันเป็นนำกรรม มันจะเป็นแบบใดก็ ต้องยอมรับสภาพ บางรูปท่านก็เจ็บก็ป่วย ต่างๆ ให้ลูกศิษย์ลูกหาดูแลอุปัฏฐาก นั่นล่ะ ญาติโยม เพราะฉะนั้น เฮา ครูบาอาจารย์ที่บวชเข้ามาเนี่ย ไม่ต้องไปวิตกกังวล ว่าเมื่ออายุมากขึ้น เวลาเจ็บมาป่วย เวลาป่วยเนี่ยจะไม่มีใครดูแลนะครับ ไม่ต้องไปกังวล เฮาอาจจะบ่แก่ถึงขนาดนั้น เฒ่าขนาดนั้น ให้ลูกศิษย์ลูกหาได้ดูแลก็ได้ เราอาจจะเป็นอะไร มรณภาพ ตายพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็ได้ เราอย่าไปคิด อย่าไปตีตนก่อนไข้ ถ้าเราไปคิดแบบนั้นนี่ ไปไม่รอด ก็เหมือนกับผมสมัยเป็นพระหนุ่มพระใหม่แต่ก่อนนะ โอ้ ศึกษาไอ้หมอม พระพุทธเจ้าเพิ่นลูกก่อน เฮาอยู่นี่มันบ่นั่นดอก บรรลุดอก ต้องไปมีคือพระพุทธเจ้าก่อน นะ เพราะฉะนั้น อันนั้นบ่แม่นพระพุทธเจ้านะ ญาติโยมตอนมีลูกมีเมียน่ะ บ่แม่นพระพุทธเจ้า แม่นเจ้าชายสิทธัตถะ แม่นบ่ล่ะ บ่แม่นพระพุทธเจ้า แต่เมื่อเพิ่นตรัสรู้แล้ว สอนแล้วเนี่ย เพิ่นเป็นพระพุทธเจ้า บางอย่างนั่นน่ะ เราก็ต้องพยายาม ชักสะพานเสีย คือบ่เชื่อมต่อไปหามัน ชักสะพานเสีย บ่แม่นว่า จะต้องไปผูกพันกับสิ่งนั้นสิ่งนี้ ถ้าหากว่าเราบ่มีปัญญาเนี่ย อาจจะหลง อาจจะติด อันใดไปได้ ดังนั้นครูบาอาจารย์ผู้ที่ ได้นั่งกรรมฐานเนี่ย ได้ฝึกตนเอง พิจารณาธรรมะเนี่ย ผมว่าจะมีความรู้ความฉลาดมาก หรือเข้าใจในชีวิตมาก คือเรานั่งเบิ่งเนี่ย นั่งเบิ่งลูกหลานบ้านเมืองเขาเป็นจั่งใด มันมีความสุขจริงหรือ ผู้มีรถยนต์รถอะไรต่างๆ มันสุขจริงหรือ ได้ยินบ่ตั้งแต่ตี 3 ตี 4 เสียงบืนบืนนำถนน เขามีรถ 10 ล้อ สุขไหม ผมก็ว่าบ่สุขอ่ะเนี่ย พุ้นแล่นนำถนนพุ้น <laughs> ก็ว่ามีความสุขอ่ะ บ่สุข เพราะฉะนั้นเฮาต้องมองดู หรือว่าถ้าอันใดมันเป็นโทษ เป็นพิษ เฮาก็อย่าไปกินมัน เฮารู้จักอยู่แล้ว ตั้งแต่เกิดมานี่ ผมก็ยังบ่เคยกินโพลีดอนจักเทื่อเด้ บ่เคยชิมจักเทื่อ บ่เคยกินยาฆ่าหญ้าจักเทื่อ ก็เบิ่งฉลากมันก็เข้าใจแล้ว บ่จำเป็นต้องไปชิม บ่จำเป็นต้องไปลองนะ แม่นบ่ล่ะ ครูบาอาจารย์ เฮาก็ฮู้อยู่แล้วว่ามันเป็นโทษ มันเป็นฉลากแบบนั้น โทษของมันเขาเขียนไว้แล้ว เฮาก็บ่จำเป็นต้องไปลอง อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าเฮามีความมั่นคง หรือเฮามีความเข้าใจในเรื่องของชีวิตเนี่ย เฮาก็มองดูออกว่า เอ๊ะ จะต้องสึกไปลองก่อนบ่ นะ คือพระพุทธเจ้าสอนไว้แล้ว มันเป็นโทษแบบไหน เป็นคุณแบบไหนเนี่ย เฮาต้องไปลองดูบ่ นะ เพราะฉะนั้น เฮาดู เฮาเข้าใจ เบิ่งโทษ เบิ่งภัยของมัน เฮาก็จะปล่อยวาง เฮาก็จะอยู่ได้ เหมือนกับที่เพิ่นพูดแต่ว่า อยู่เดียวเปลี่ยวดาย แสนสบายแต่ไม่สนุก เห็นบ่ อยู่เดี่ยวเปลี่ยวดาย แสนสบายแต่ไม่สนุก อยู่สองครองทุกข์ แสนสนุก แต่ไม่สบาย อยู่เดี่ยวนี่ คือเฮาอยู่พระครูบาอาจารย์เนี่ย โอ้ เปลี่ยวดาย <laughs> กลิ้งไปทางใดก็บ่ <laughs> กลิ้งข้างซ้ายก็บ่ <laughs> กลิ้งข้างขวาก็อยู่เดียวดาย กลิ้งไปกลิ้งนำเตียงนำบ่อนนอนเนาะ <laughs> แสนสบายแต่ไม่สนุก แสนสบายเด้เนาะ สังเกตเบิ่งเด้อ อายุหลายขึ้นมากขึ้นเนี่ย อายุหลายขึ้นมากขึ้น เดี๋ยวกับท้องเสีย เดี๋ยวกับได้ล่ะ ว่าง่ายๆ เดี๋ยวก็ตด เดี๋ยวก็ขี้ เดี๋ยวก็ได้ต่างๆ นานา เดี๋ยวเยี่ยว แม่นบ่ล่ะ คันอยู่นำกัน ลองได้ไปตดใส่กันลองดู เมียสิฮ้ายเอา เห็นบ่แม่ออก อันนี้ โอ้ย เฮานี่อยู่ไหนก็ปิดห้อง <laughs> ปิดห้องเลย แต่มันสิขี้ตดจะได้แล้ว เดี๋ยวมันเสียงดังบ่ <laughs> แม่นบ่ล่ะ เดี๋ยวเสียงดังบ่ได้ก็เอาไปติล่ะ บ่มีผู้ใดสิมาจ่มมาฮ้าย บ่มีผู้ใดสิว่าเด้ สบายบ่แม่ออก อยู่เดียวเปลี่ยวดาย แสนสบายแต่ไม่สนุก อยู่สองครองทุกข์ แสนสนุกแต่บ่สบาย โอ้ ลำบาก พูดให้ฟังเนี่ย ไม่ใช่ว่าให้ครูบาอาจารย์ทุกท่านทุกรูปต้องบวชหรือว่าอันใดนะครับ แต่ว่าความเป็นจริงก็คือผู้ที่เข้าใจธรรมะเนี่ยจะรู้จักว่าสิ่งไหนที่เฮาควรจะเดิน ที่ควรจะเลือกนะ สิ่งไหนที่มันดี เพราะว่าทางโลกก็ดีไปทางโลกอย่างหนึ่ง แต่ว่าทางธรรม ทางธรรมะ ทางวัดก็ดีไปทางวัด แต่ก็ต้องพยายามฝึก ต้องพยายามอบรมตัวเอง ก็เหมือนกับแม่ชีเนี่ย แม่ชี สมัยก่อนอาตมาอยู่วัดเนินพะเนาเนี่ย แม่ชีเป็น 30 40 เนี่ย พระก็เป็น 40 50 นะ สมัยนั้น แม่ชี ซึ่งถ้าแม่ชีเนี่ย ถ้าหาบ่มีความหนักแน่นมั่นคงเนี่ย แต่ว่าถ้าฝึกใจได้มันก็ดี ส่วนแม่ชีที่ว่าร่ำรวยไปอยู่ระดับเกรดเอนะ ก็ซ่างเพิ่นดอก เพียงแต่ว่าเพิ่นย้ายหม่องจากเฮือนเพิ่นไปอยู่วัดซื่อๆ <laughs> ก็ไปถือสาเพิ่น เพิ่นย้ายหม่องอยู่หม่องเซาเพิ่นซื่อๆ เพิ่นอาจจะบ่ได้ฝึกตนเองมากมาย แต่ว่าแม่ชีที่ไปอยู่ฝึกเจ้าของ ให้คิดซะว่าออกกำลัง หรือว่าคิดซะว่าเฮาฝึกบ่ให้ความโกรธ ความโลภ ความหลงเกิดขึ้นในตัวในตนของเฮา มันก็ฝึกได้ อยู่ได้ เพราะฉะนั้นนี่แหละครูบาอาจารย์ที่อยู่ในวัดหรือว่าสืบทอดอายุพระศาสนา ก็ขอให้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติ เฮ็ดจั่งใดเฮาจึงจะอยู่ในผ้าเหลือง ร่มผ้ากาสาวพัสตร์อันนี้ได้ อยู่แบบมีความสุข อยู่แบบสงบเย็น อยู่ไปพัฒนาตนเอง ให้เจริญด้วยสติด้วยปัญญา เนี่ย ทำยังไงถึงจะให้ดี ว่ามันอยู่ไปก็มีแต่ความทุกข์ความเดือดร้อน อยู่ไปก็ต้องพยายามศึกษา แม้นเฮาจะบ่ได้เรียนนักธรรมตรีโทเอก บ่ได้เรียนบาลีเป็นมหา บ่ได้เรียนปริญญา พ.ท.บ. พ.ท. ใดก็ตาม แต่ว่าขอให้เฮานี่ฝึกเจ้าของ มีครูบาอาจารย์เทศน์ มีหนังสืออ่าน เจริญครับ ปัจจุบันเนี่ย ลองศึกษาดู แล้วก็มาฝึก เมื่อฝึกแล้วมันก็จะมีจุดหนึ่งที่เฮาเข้าใจตัวเองว่า เฮาบ่จำเป็นจะต้องไปพูด ไปอวด ไปโอ้ ไปอันใดให้คนได้ยินได้ฟังเรื่องนั้นนี่ เพราะทุกมื้อนี่คนเฮามันมีทิฏฐิมานะมาก คันเฮาไปอวดไปลู่ไปเว้านั่นเว้านี่ เฮาก็ต้องเบิ่งหน้ามั่ง ว่าคนนี้เขาจะมีความคิดความเห็นแบบใด พูดธรรมะพอฟังได้บ่ หรือบางทีเฮาไปพูด เขาบ่ฟัง หรือว่า เขาจะดูถูก ว่าหยังให้เฮา เฮาก็นิ่งไว้ ต้องเข้าใจ นี่มันบ่แม่นวิสัยที่เฮาจะไปโปรดเขา พูดให้เขาฟัง เฮาก็อย่าไปน้อยเนื้อต่ำใจว่า เขาบ่เข้าใจธรรมะ คือมันเป็นคนละระดับ บางทีระดับเขาอาจจะอยู่จิตใจต่ำลงไปอย่างหนึ่ง จิตใจมันคนละระดับ ก็ต้องรู้จักปล่อย รู้จักวาง ต้องรู้จักเข้าใจว่าอันใดที่ควรจะพูด เพราะฉะนั้นเฮาบวชในศาสนาเนี่ย ถ้าอยู่ธรรมดาเนี่ย ไม่ขวนขวายที่จะเป็นเจ้าอาวาส หรือเป็นเจ้าคณะผู้ปกครอง หรือเป็นอุปัชฌาย์อาจารย์ เราบ่จำเป็นต้องไปขวนขวายเรียนอะไรมากมาย เพราะว่าถ้าสมมุติเหมือนกับจังหวัดหนองคายปัจจุบันเนี่ยครับ คณะสงฆ์มีระเบียบไว้ว่า หนึ่ง ผู้ที่จะเป็นเจ้าอาวาสเนี่ยจะต้องจบนักธรรมเอก สอง จะต้องได้ ปบส. หลักสูตรประกาศนียบัตรการบริหารกิจการคณะสงฆ์นะ แต่ว่าถ้าเรานั่นเนี่ย ไม่หวังไปเป็นอย่างนั้นเนี่ย ก็จบ ป.ไหนมาเราก็ศึกษาธรรมะ ปฏิบัติในจิตในใจ ปฏิบัติฝึกตนเอง ก็พอแล้วครับ มาเรารู้ธรรมะ เข้าใจธรรมะเนี่ย ดีประเสริฐที่สุดแล้ว เพราะว่าธรรมะมันเป็นเครื่องยกจิตของเรา หรือว่ากำราบเสียซึ่งความโลภ หรือว่าความเข้าใจผิดต่างๆ ของเรา แล้วก็ให้เกิดความรู้แจ้งในรูปร่างกายสังขาร เข้าใจในเรื่องราวอุบายอะไรของกิเลส มันมีเล่ห์เหลี่ยมมากมาย เฮาก็อยู่ศึกษา อยู่ปฏิบัติธรรมดานะครับ ฉะนั้นผมหรือว่าอาตมาภาพที่ได้มาพูดธรรมะสิ่งละอันพันละน้อยในสถานลานธรรม งานอยู่ปริวาสกรรมวัดป่าธรรมาภิรามของท่านพระอาจารย์นิกร นิปโก ซึ่งก็คือว่าจัดงานในช่วงฤดูฝน ต่อไปท่านก็ว่าจะจัดอยู่ในช่วงวันอัฐมีบูชา ก็คือวันแรม 8 ค่ำ เดือน 6 คือวันที่พวกพุทธบริษัทคณะสงฆ์ได้ประชุมเพลิง ถวายพระเพลิงพระสรีระของพระพุทธเจ้า หลังจากที่พระองค์ปรินิพพานได้ 8 วันเนี่ย 7 วัน วันที่ 8 ก็มีการประชุมเพลิง นะ ท่านก็จะกำหนดเอาวันอัฐมีบูชา ดังนั้นถ้าพระคุณเจ้าญาติโยมอยากจะมาร่วมงานก็ต่อไป ก็กำหนดการตามนี้ ประมาณวันอัฐมีบูชา วันแรม 8 ค่ำเดือน 6 ฉะนั้นกับผม เรืออาตมาภาพก็ต้องขอขอบคุณท่านพระอาจารย์นิกร นิปโก ที่ให้โอกาสมาพูดธรรมะในสถานลานธรรมแห่งนี้ สิ่งหนึ่งประการใดที่กับผมได้กล่าวได้พูดไป ถ้ามันเป็นเรื่องของศีลของธรรมที่เป็นข้อคิดพอที่จะเป็นประโยชน์ ก็ขอฝากครูบาอาจารย์ ฝากญาติโยมได้เอาไปเป็นข้อคิด แล้วก็นำไปเผยแผ่ เพื่อจะได้โปรดญาติโปรดโยมต่อไปในภายภาคหน้า ในที่สุดหยุดลงแห่งพระธรรมเทศนานี้ กับผมก็ขออำนวยอวยพร อนุโมทนากับท่านพระมานัตตจาริกะ พระลูกกำ แล้วก็ญาติโยมที่มาบวชชีพราหมณ์ พ่อออกแม่ออกที่มาให้ความอุปถัมภ์บำรุง ในโอกาสครั้งนี้ก็ขออนุโมทนาอำนวยพรให้ท่านทั้งหลายจงเจริญในบวรพระพุทธศาสนา แล้วก็มีสติปัญญาสามารถรู้ธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ยกตนเองออกจากกองทุกข์ บรรลุถึงบรมสุข กล่าวคืออมตะมหานิพพาน โดยทั่วกันจงทุกท่านทุกคน แสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่เวลา จึงขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้